เอ้ยนุกนี่กูมันเอาเพลงมาเสนอเนี่ย ชื่อเพลงฉันนภา ไอ้นุกนี่ตาวาวลูกวาวเลย เพลงฉันนภาเลยพี่ เมื่อวานมันก็เลยไปทำไกด์ทำอะไรเสร็จไอ้นุกเดินมาผมอยู่ที่บ้านวัน Happy Birthday เตะไอ้แก๊ปเมื่อคืนนี้ พี่ผมฟังไกด์พี่กูแล้วโคตรเพราะเลยพี่ฉันนภาพี่ผมจะเข้าห้องอัดแล้วพรุ่งนี้เอาทำเลยเร่งทำเลย นุกก็ชอบมากนะฮะชอบมากเพลงฉันนภามันก็พูดในวงกินข้าวอะไรกับปาย ร้องเพลงเพื่อเธอนะนี่ฉันนภานี่เพราะมากปายก็ยิ้ม รู้สึกว่าเหมือน เป็นตัวแทนอะเนาะแบบ <coughs> นุกร้องเพลงให้ปายอะแบบมันก็ปลื้มนะเป็นผู้หญิงเป็นเพื่อนอะไรก็ช่างอะคือคนร้องเพลงเพื่อคนคนหนึ่งอะ มันรู้สึกปลื้มนะคนผมก็นั่งดูมันก็ยิ้มยิ้มปายก็ยิ้มยิ้ม นุกก็บอกนี่ทำเพื่อเธอเลยนะเนี่ยเพลงนี้ <laughs> ฉันนภา
แค่เธอเท่านั้นฉันนภา เธอคือคนบนฟ้าที่ลงมาเป็นคู่บุญ และฉันจะรักแค่คุณ หมดทั้งใจฉันจะยกให้เธอคนเดียว ฉันนภา ฉันนภาครับ ฉันนภา ฉันนภาครับ ฉันนภาครับ ฉันนภาครับ
ฉันเคยออกตามหา คนคนนั้นจากโลกทั้งใบ